พี่แอนคะเดี๋ยว standby นะคะเพราะว่าจะเริ่ม งั้นเดี๋ยวเราอธิษฐานด้วยกันก่อนนะคะ โอเคค่ะ ขออาจารย์ชาติชัยนะคะที่จะนำเราอธิษฐานสำหรับการซ้อมในวันนี้ด้วยค่ะ
ครับขอเราร่วมใจกันอธิษฐานครับ พระบิดาเจ้าของข้าพงหลายขอบคุณพระองค์สำหรับโอกาสที่พวกข้าพงจะได้ซักซ้อมสิ่งที่จะเกิดขึ้นในสัปดาห์หน้าขอทรงโปรดนำพาพวกข้าพระองค์ให้มีกำลังและมีสมาธิในการที่จะทำสิ่งนี้ด้วยกันอธิษฐานกราบทูลในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน
ค่ะก็คือว่าโจเจมีไหมยังลูกโอเคเริ่มต้นนะคะตอนนี้ก็คือว่าไฟพี่ปุ๋ยค่ะพี่ปุ๋ยช่วยเปิดไฟทั้งหมดเลย ตอนนี้นะคะเริ่มต้นบรรยากาศในห้องประชุมนี้นะคะก็คือว่าไฟเราเปิดเฉพาะไฟนีออนทั้งหมดเลยนะคะ narrator เข้าไปเก็บตัวก่อนค่ะ โอเค บรรยากาศจะเป็นประมาณนี้นะคะแล้วก็ในเวลาบ่าย 3:30 น.นักดนตรีนะคะก็จะเริ่มบรรเลงเพลงนะคะจนประมาณ20นาทีหลังจากนั้นจะเป็นคลิปเบื้องหลังการทำงานคลิปพื้นดำแล้วก็คลิปเขาดาวแล้วก็คลิปปิดเสียงมือถือนะคะแล้วหลังจากนั้นในเวลา 4 โมงตรงโจเจขาในเวลา 4 โมงตรงนะลูกก็คือว่าจะเปิดตัวพิธีกรโอเคค่ะงั้นพี่รถรันให้พิธีกรเลยค่ะ เข้า
คืนความสุขนั่นเองนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะดิฉันชื่อโจเจนะคะและดิฉันก็จะ เยอะดิฉันก็จะ เชิญทุกคนนะคะร่วมร้องเพลงคริสต์มาสด้วยกันนะคะ ผ่านไปแล้ว 5 เพลงนะคะรับรู้สึกถึงบรรยากาศของวันคริสต์มาสนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเล่นเกมกันนิดนึงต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 ึงโอ้โหเกมสนุกมากเลยนะคะ เอาละค่ะมันถึงเวลาสมควรแล้วนะคะ ที่เราจะเข้าสู่บรรยากาศงานความหมายที่แท้จริงของวันคริสต์มาสนะคะ ว่าคืนความสุขของชาวใจผูกพันคืออะไรนะคะ ขอเชิญทุกท่าน รับชมการแสดงผ่านบทเพลงของคณะนักร้องประสานเสียง และบรรยายโดยอาจารย์ชาติชายจารุวาที หากทุกท่านพอแล้ว ขอเชิญพบกับ เชิญชมการแสดง The Night of Joy คืนความสุขค่ะ ขอเสียงปรบมือให้กับการแสดงด้วยค่ะ